สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกบุญแชนแนล วันนี้แอดมินจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่อง สังเกตญาณบารมีทั้ง 7 อย่างของคนมีกากบาทกลางฝ่ามือ ที่มีติดตัวมาตั้งแต่อดีต แบบข้ามภพข้ามชาติค่ะ แต่ก่อนจะไปรับฟังฝากคุณผู้ฟังทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะ ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ถือว่าเป็นผู้ที่มีสภาวะจิตที่ละเอียดอ่อน ส่งผลให้เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ในการดำเนินกิจการต่างๆ ซึ่งจะทำอะไรก็มีพลังในการทำงานได้อย่างต่อเนื่อง หลายคนมีจิตที่สามารถสัมผัสถึงพลังรอบๆตัว การรู้ร่วงจิตของผู้อื่น เป็นเรื่องปกติ เพราะจิตมนุษย์โดยทั่วไปนั้นมีความอ่อนไหวไปตามอารมณ์ ความรู้สึก แต่จิตของผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น จะมีความนิ่งสงบ ดังนั้นจึงมีความสามารถในการรับรู้อารมณ์ได้ นอกจากนั้นแล้ว ในบางคนยังมีความสามารถในการล่วงรู้เหตุการณ์ ทั้งในอดีตชาติ และในอนาคตได้ค่ะ เนื่องจากสภาวะจิตของผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ได้ผ่านการสั่งสมบุญบารมีมามาก ตั้งแต่ในอดีตชาติ แบบข้ามภพข้ามชาติ จึงทำให้มีศักยภาพนี้ติดตัวมาตั้งแต่เกิด แต่อาจจะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับในแต่ละคนจะไม่เท่ากันนะคะ จะขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมที่เติบโตมา แต่ชีวิตความเป็นอยู่ในปัจจุบัน เช่น การรักษาศีล การเจริญภาวนา ก็เอามาประกอบค่ะ ซึ่งญาณบารมีนั้นก็สามารถแบ่งออกเป็น 7 อย่างดังนี้ 1. ยถากรรมมุตตญาณ เป็นปัญญาที่รู้กรรม คือรู้ว่าคนที่ทุกข์หรือสุขในวันนี้ได้ทำกรรมอะไรมาในอดีตชาติและปัจจุบันชาติ จึงได้เป็นเช่นนี้ และจะแก้ได้หรือไม่ ประการใดค่ะ ญาณบารมีที่สองคือ อนาคตังสญาณ ก็คือเป็นปัญญาที่รู้เรื่องในการต่อไปว่า คน สัตว์ สภาวัตถุนั้น ต่อไปนี้จะเป็นอย่างไร รู้ได้ตามภาพที่ปรากฏ ถ้าเห็นภาพที่ปรากฏไม่ชัดเจน ก็จะอธิษฐานก็จะรู้ได้ชัดค่ะ ญาณบารมีที่3คือ ปัจจุปันนังสญาณ คือเป็นปัญญาที่รู้ในปัจจุบันว่าขณะนี้ใครทำอะไรอยู่ และมีสภาพอย่างไรค่ะ ญาณบารมีที่4คือ อตีตังสญาณ ซึ่งหมายความในพระพุทธศาสนา หมายถึงญาณที่หยั่งรู้ในเรื่องราวในอดีต เป็นความรู้อย่างหนึ่งของพระอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอรหันตสาวก แต่ความหมายในเรื่องราวของประวัติศาสตร์ และโบราณคดี คือเป็นความรู้ถอยหลังเข้าไปในอดีตกาล โดยนักประวัติศาสตร์ และโบราณคดีแต่ก่อน ก็ได้อาศัยจดหมายเหตุ เอกสาร พงศาวดาร ตำนานและจารึก ตลอดจนหลักฐานทางโบราณวัตถุ และโบราณสถานนั่นเองค่ะ ญาณบารมีที่5คือ เจโตปริยญาณ ซึ่งแปลว่า รู้ใจคน รู้อารมณ์ จิตใจของคน และสัตว์ ว่าขณะนี้เขามีอารมณ์จิตเป็นอย่างไร มีความสุข หรือมีความทุกข์ แม้จะมีอารมณ์ผ่องใส เพราะไม่มีอะไรมารบกวนใจให้ขุ่นมัว ที่เรียกว่าอุเบกขารมณ์ คืออารมณ์เฉยๆ มีสุข และทุกข์เจือปน รู้จิตของผู้นั้น แม้แต่จิตของเราเอง ว่ามีกิเลสอะไร เป็นกิเลสดำ คือมีอะไรกล้าในขณะนี้ จิตของผู้นั้นเป็นจิตประกอบด้วยกุศล หรืออกุศล เป็นจิตของผู้ที่ทรงญาณ หรือเป็นจิตประกอบด้วยนิวรณ์รบกวน เป็นพระอริยะฉันใดค่ะ ญาณบารมีที่6คือ จุตูปปาตญาณ เป็นปัญญาที่รู้ว่าคนหรือสัตว์ก่อนจะมาเกิด เป็นอะไรมาก่อน เมื่อตายไปแล้ว ไปเกิดเป็นอะไร เมื่อบรรลุวิชาที่1คือ บุพเพนิวาสานุสติญาณแล้ว พระพุทธเจ้าก็ทรงบำเพ็ญเพียรต่อไป เมื่อเราจิตตั้งมั่นบริสุทธิ์ผ่องใส ไม่มีกิเลส ปราศจากกิเลส เป็นธรรมชาติ มีความอ่อนโยน ควรแก่การงาน ถึงความไม่หวั่นไหว ตั้งอยู่เช่นนี้แล้ว ได้น้อมจิตไปต่อ จุตูปปาตญาณ คือการรู้จักการเกิด การตายของสัตว์อื่น คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะมีจักษุทิพย์ที่บริสุทธิ์กว่าจักษุญาณของคนธรรมดา คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ย่อมจะแลเห็นสัตว์ทั้งหลาย จุติอยู่แล้ว ว่าทรมาน ซึ่งประณีตมีวรรณะดี มีวรรณะเลว มีทุกข์ มีสุขอย่างไร คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือจะรู้แจ้งเห็นชัด หมู่สัตว์ทุกผู้เข้าถึงตามกรรมว่าผู้เจริญทั้งหลายเหล่านี้หนอ ประกอบกายทุจริต มโนทุจริต ผู้ติเตือนพระอริยเจ้าทั้งหลาย กลายเป็นมิจฉาทิฏฐิ ประกอบการงานด้วยอำนาจมิจฉาทิฏฐิ เบื้องหน้าเมื่อกายแตกตายไปแล้ว ล้วนพากันไปสู่อบายทุคติ วินิบากนรก ลองเปรียบเทียบว่าถ้าเรามีไฟฉายอยู่ในมือ เขาจะส่องทางบอกได้ว่า ทางไหนเป็นภูเขา ทางตรงนี้ไปไหน เป็นบ่อหรือเป็นเหว เมื่อบรรลุวิชาที่สองคือจุตูปปาตญาณ มีตาทิพย์ รู้เห็นการเกิดการตายของมนุษย์ และสัตว์ทุกชนิด จึงบอกได้ว่า ไม่ว่าคนหรือสัตว์ชนิดใดก็ตาม ถ้าทำผิดไว้ ไม่ว่าจะด้วยกาย วาจา หรือใจก็ตาม เบื้องหน้าเมื่อแตกกายทำลายขันธ์ แล้วก็ไปสู่ทุคติวินิบากนรก ตกนรกทั้งหมดค่ะ และญาณบารมีข้อสุดท้ายคือข้อที่ 7 นั่นก็คือ บุพเพนิวาสสานุสติญาณ ก็คือการมีปัญญาที่สามารถระลึกชาติได้ในอดีตของคนหรือสัตว์ได้ ถ้าเปรียบเทียบกับวิทยาศาสตร์ปัจจุบัน ในเชิงวิชาการ ก็เปรียบเทียบง่ายๆ ก็คือในทางโลก ภาพต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกนี้ เราสามารถเอากล้องถ่ายภาพ หรือถ่ายวิดีโอ ถ่ายภาพบันทึกไว้เช่นนี้ ซึ่งใจของเราก็เหมือนกันค่ะ แต่จะดีกว่าฟิล์มทั้งหลายในโลก เพราะใจของเรานั้นเป็นดวงใส ใสกว่าดวงแก้ว การกระทำทั้งหมดตลอดชีวิตของเราจะได้ถูกบันทึกไว้ในใจตลอดทั้งชาติ เฟรมภาพยนตร์หรือเทปวิดีโอก็ยังมีคุณภาพ สู้ใจของเราไม่ได้ ชาติที่ผ่านมาแล้ว ใจก็บันทึกเอาไว้ แต่เพราะใจของเรายังหยุดนิ่งไม่พอ หลับตาแล้วใจมันมืด มองไม่เห็นความสว่างข้างใน จึงไม่เห็นภาพที่บันทึกไว้ ให้ฝึกสมาธิให้มากๆเข้า จนกิเลสในใจนั้นตกตะกอน ทำให้ใจเราใสสะอาด หลับตาลืม ตาสว่าง ก็จะเห็นภาพที่บันทึกไว้ในใจอย่างชัดเจน เหมือนภาพย้อนกลับไปในอดีต ที่เราเรียกว่าระลึกชาติได้ ก็ด้วยเหตุผลอย่างนี้แหละค่ะ คุณผู้ฟังคะนี่ก็คือญาณบารมีของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือที่ติดตัวมาตั้งแต่อดีตชาติ ส่งผลให้มีอุปนิสัยแบบข้ามภพข้ามชาติมา ให้คุณผู้ฟังได้ลองสังเกตดูนะคะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟังนะคะ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านร่ำรวยสุขภาพ มีความสุขทุกๆท่าน หากว่าคุณผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ